สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ เค เอส แอล นะคะ ตั้งเป้ารายได้ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้าน หมื่นล้านนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังอ้อยเข้าหีบเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปี หกเจ็ด ค่ะ บริษัทน้ำตาลขอนแก่นนะคะ ได้มีการวางเป้ารายได้ไว้ที่ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เติบโตนะคะที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ ล้านหมื่นล้านบาทนะคะ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากปริมาณอ้อยเข้าหีบปี หกเจ็ดทับหกแปด อยู่ที่ หกจุดเจ็ด ถึง หกจุดแปด ล้านตันค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปี หกเจ็ด ที่ ห้าจุดสี่ ล้านตันนะคะ จากการเริ่มเดินเครื่องจักรนะคะ โรงงานน้ำตาลแห่งใหม่ของบริษัทในจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ดีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ก็คาดว่าปริมาณอ้อยในประเทศจะเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านตัน จาก แปดสิบสอง ล้านตันนั่นเองค่ะ เมื่อเทียบกับปี หกหกทับหกเจ็ด นั่นเอง เป็นผลมาจากปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้น และก็เกษตรกรหันมาปลูกอ้อยเพิ่มขึ้นค่ะขณะที่ราคาน้ำตาลเฉลี่ยปีนี้นะคะ ลดลงมาอยู่ที่ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ เทียบกับปีก่อนนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เซนต์ต่อปอนด์ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะคะ จากปัจจัยมีสต็อกน้ำตาลในตลาดโลกเป็นจำนวนมาก และก็ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นสูงสุดในรอบ สอง ปีค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมีปัจจัยบวกเข้ามาหนุนราคาน้ำตาลตลาดโลกให้สูงขึ้นด้วยจากกำลังการผลิตของน้ำตาลของอินเดียค่ะ และจีนที่ลดต้นลดลดลงในต้นฤดูกาลหีบของปี หกเจ็ดทับหกแปด ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทในว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะสามารถบันทึกส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเพิ่มขึ้นนะคะ โดยบริ- โดยเฉพาะบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า บี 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 จี ไอ หลังจากโครงการน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนนะคะ ก็คือ เอส เอ เอฟ นั่นเองขนาดกำลังการผลิต หนึ่ง ล้านลิตรต่อวัน แล้วจะแล้วเสร็จแล้วก็เดินเครื่องในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ ซึ่งทางด้านของงบลงทุนของบริษัทนั้นนะคะ คาดว่าในช่วง สามถึงสี่ ปีข้างหน้า จะยังไม่มีแผนลงทุนโครงการขนาดใหญ่ หลังจากบริษัทลงทุนน้ำตาลทรายที่สระแก้วไปแล้ว โดยส่วนใหญ่จะเป็นงบ งบสำหรับซ่อมบำรุงเครื่องจักรประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทต่อปีค่ะ ขณะที่ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บริษัทก็ตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ และก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ ลดปริมาณการรับซื้ออ้อย ที่ถูกลักลอบเผา และส่งเสริมการใช้เครื่องจักรในการเก็บเก็บเกี่ยวอ้อยสดอย่างต่อเนื่อง โดยในฤดูกาลหีบของปี หกเจ็ดทับหกแปด นะคะ บริษัทมีปริมาณอ้อยไฟไหม้เฉลี่ยทั้งกลุ่มอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบ สามจุดสี่ ล้านตันในขณะนี้ค่ะ